สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น 72
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น 84
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้ว ท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 8 10เป็น80 81เป็น88 82เป็น96
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น 108
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100 10 11เป็น110 10 12เป็น120
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 40 41 5 50 51 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 90 91 10เป็น110 11 11 121 11 12 132
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 6 10 12 6 7 12 12 7 8 14 12 8 9 16 12 9 108 12 10 120 12 11 132 12 12 144
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
บทอาขยานบทรอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องพระอภัยมณี ตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวก การอ่านบทอาขยานทำนองเสนาะ บัดเดียวดังอ่างเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะแงหา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออก มา ประคองพาขึ้นไปจน บนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านณลานนา รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสักอย่างปีนาศลง ไทยอยู่ ได้ลง เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ฐานดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามปีนาลง ให้อยู่ ได้เลย เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล้ว เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ กองเกียรติงาม